ฝันเห็นพระจันทร์ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว จะมีข่าวคราวที่น่ายินดี มีเกณฑ์ได้บุตรสมใจ หรือคุณอาจได้รับลาภลอยในเร็ววันนี้ และให้ระวังเรื่องของการพบปะผู้คนจำนวนมาก มักเจอเหตุการณ์ หรือคำพูดที่ไม่ค่อยพอใจนัก ทำดีจะได้ผลดี ส่วนใครคิดร้ายก็ได้ผลร้ายกลับไป คุณจะอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตมากขึ้น ความรักมาจากอารมณ์ของคุณเอง ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีก็จะราบรื่นเป็นปกติ การงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนงาน โยกย้ายสายงาน หรือได้รับสิ่งแปลกใหม่จากเดิม เลขนำโชค ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปดหนึ่ง